อัญชลีอัญจิวรังอายาจทา ขันติทัสสกาปรชักขชาติกา เทเสตุธัมมังอนุกัมปิมังปะชัง นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ สัพพะทานัง ธัมมะทานัง ชินาตีตี กราบถวายความเคารพแด่พระเดชพระคุณ พระราชมงคลรังสี หลวงตาด้วยความเคารพอย่างยิ่ง และกราบถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระครูบาอาจารย์ทุกรูป ครับ เจริญพรเจริญสุขสวัสดีดีดีจงมีแด่ญาติโยม สาธุชนพุทธบริษัท ทานบดีเศรษฐีผู้ใจบุญทุกท่าน วันนี้อาตมาภาพ ได้รับหน้าที่เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนา พรรณนาศาสนธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดา เพื่อเฉลิมฉลองศรัทธาปสาทะความเลื่อมใสในญาติโยมสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่มารักษาไว้ซึ่งประเพณีอันดีงาม ที่ยาวนานมากว่า 2,566 ปีแล้ว นั่นก็คือเข้าวัดขวังธรรมเข้าวัดทำบุญ และประเพณีของวัดไทยดีซีก็คือทุกวันอาทิตย์นั่นเอง แต่ก่อนที่จะแสดงพระธรรมเทศนาเนื้อหาสาระเข้าเนื้อหาสาระกัน ก็มาทำความรู้จักกันหน่อยนะโยมนะ เพราะว่าญาติโยมก็ ใหม่อาตมาก็ใหม่ ใหม่กับใหม่มาเจอกันก็ตื่นเต้นนิดหน่อย ในการแสดงพระธรรมเทศนาต่อหน้าครูบาอาจารย์ อาตมาก็มีชื่อเสียงเรียงนามว่าพระมหาภูดิศภูมิปาโล พื้นเพเดิมเป็นคนจังหวัดนครศรีธรรมราชคุณแม่คุณพ่อเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ด คุณพ่อเป็นคนจังหวัดร้อยเอ็ดก็เลยกลายเป็นพอมาเป็นอาตมาปุ๊บก็เป็นนครเกิน นครก็นครศรีธรรมราชร้อยเอ็ดก็คือร้อยเกินอยู่แล้วนะโยมนะเนี่ยเป็นลูกครึ่งภูมิใจนะโยมนะหน้าตาลูกครึ่งเป็นแบบนี้ ดีใจด้วยที่หน้าตาอาตมาพอเห็นหลายคนบอกเขาเป็นลูกครึ่งอาตมาเขาดีใจอาตมาก็ลูกครึ่งเหมือนกันก็ภูมิใจในความเป็นลูกครึ่งของตัวเอง เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ได้มาพบปะ พูดคุยแสดงพระธรรมเทศนาให้ญาติโยมได้ฟังกัน เมื่อกี้ได้ยกหัวข้อว่า สัพพะทานังธรรมทานังชินาติซึ่งแปลเป็นใจความภาษาไทยได้ว่าการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงนั้น มีเนื้อหาสาระอย่างไรญาติโยมก็คงจะได้ยินได้ฟังมามาก อาตมาภาพเองปฏิบัติศาสนกิจพระธรรมทูตสายต่างประเทศอยู่ที่ประเทศอังกฤษ วัดมหาธาตุคิงบอมลี่ ก็ได้มีโอกาส ติดตามพระเดชพระคุณพระวิเทศรัตนาภรณ์หรือว่าท่านอาจารย์เจ้าคุณถนัดมา ที่อเมริกาก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีดีดีเลย เพราะฉะนั้นเมื่อกี้ขอขึ้นต้นก็มีคำว่าดีดีดีแล้วก็มีคำว่าเศรษฐี วันนี้ก็จะอธิบายคำว่าดีดีดีกันก่อนเพราะระยะเวลาแค่ 20 นาทีที่ในการแสดงพระธรรมเทศนานี้ก็ต้องใช้ระยะเวลาตรงนี้ทำความรู้จักเข้าใจกับญาติโยม เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ดีดีดีนี้มาจากไหนก่อนที่จะเอาดีดีดีมาจากไหนเนี่ยถามโยมก่อนว่าญาติโยมที่นั่งฟังธรรมอยู่ณสถานที่นี้ ใครบ้างไม่เคยถูกนินทา ยกมือขึ้นโยม ให้ยกมือแต่ว่าหัวเราะ <laughs> ใครบ้างไม่เคยถูกนินทา และ ใครบ้างไม่เคยนินทาเพื่อน หัวเราะอีกเพราะฉะนั้นไม่กล้ายกมือใช่ไหม เหมือนกับว่าไม่ค่อยกล้ายอมรับความจริงกันเท่าไหร่ <laughs> เพราะฉะนั้นใครบ้างไม่เคยถูกนินทาและใครบ้างไม่เคยนินทาเนี่ยมันคู่กับโลกใบนี้ตั้งแต่เราลืมตาดูโลกเลยโยม มันไม่มีใครหลีกหนีไปได้เลย การนินทาไม่นินทาในคู่กับโลกใบนี้โลกกระทำ8ประการ ที่เราอยู่บนโลกใบนี้เราอยู่ในโลกใบนี้ โลกกระทำ8ประการที่เราหลีกหนีไม่ได้ ไม่มีใครที่ไม่เคยถูกนินทาและไม่มีใครที่ไม่เคยนินทาเพราะฉะนั้นสองอย่างนี้อยู่คู่และอยู่ในคนคนเดียวกันนี่คือเขาเรียกว่าโลกกระทำ8ประการ โลกกระทำ8ประการที่อยู่คู่กับมนุษย์คนเราทั้งหลายเลยทั้งโลกใบนี้เลย เพราะฉะนั้น มีคำกล่าวไว้ว่า เข้าวัดให้ถึงวัดฟังธรรมให้ถึงธรรมและให้เข้าใจธรรม เพราะฉะนั้นวันนี้ญาติโยมที่มาวัดทุกวันเลยทุกวันอาทิตย์หรือว่าทุกวันที่มาปฏิบัติศาสนกิจที่วัดนำภัตตาหารข้าวหวานมาถวายพระสงฆ์องค์เจ้า เราได้อะไรกลับไปบ้างที่มาวัด เราได้อะไรกลับไปฝากลูกเราได้อะไรกลับไปฝากหลานเราได้อะไรกลับไปฝากเพื่อนบ้านที่อยู่ข้างบ้าน เข้าวัดให้ถึงวัดฟังธรรมให้ถึงธรรม นี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเพราะฉะนั้นเข้าในเรื่องของคำว่าดีดีดีก่อน ดีดีดีเนี่ยอาตมาภาพอยู่ที่ประเทศอังกฤษแล้วก็จัดรายการ หลวงพ่อพระเดชพระคุณพระราชวิเทศปัญญาคุณหลวงพ่อเจ้าคุณเราก็ให้ตั้งชื่อรายการ แล้วอาตมาก็ตั้งชื่อว่าอันนี้เมืองอังกฤษเป็นเมืองผู้ดี หัวใจคาถาในพระพุทธศาสนาสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเราก็คือคิดดีพูดดีทำดีใช่ไหมโยม คิดดีพูดดีทำดี3อย่างนี้ รวมกันเป็นดีดีดี โลกทั้งโลกนี้จะสงบสุขได้จะมีความสุขได้เริ่มที่ตัวเรา ทุกสิ่งทุกอย่างเริ่มที่ตัวเราทั้งหมดโยม คิดดี คิดให้ครอบครัวมีความสุขคิดที่จะมาเข้าวัดฟังธรรมคิดที่จะมาเข้าวัดฟังเทศน์คิดที่ นำคำเหล่านี้ไปบอกสู่เพื่อนบ้าน ทำดีก็คือทำงานการในสิ่งที่เป็นสุจริต พูดดีก็คือชักชวนเพื่อน ชักชวนลูกหลานเข้าวัดฟังธรรมเข้าวัดฟังเทศน์และชักชวนเพื่อนทำในสิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะฉะนั้น พูดดีเนี่ยจะต่อเนื่องกับสัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง นี่คือดีดีดีทั้ง3อย่างเลยเห็นไหมโยมเพราะฉะนั้นโลกนี้จะสงบสุขได้ สังคมจะมีความสุขได้เริ่มจากตัวเราการคิดดีการพูดดีการทำดีเราต้องทำด้วยตัวเราเองเราต้องสร้างด้วยตัวเราเองไม่มีใครคิดแทนเราได้ไม่มีใครทำแทนเราได้ ไม่มีใครพูดแทนเราได้เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะสงบสุขทุกสิ่งทุกอย่างจะดีเริ่มที่ตัวเราเพราะฉะนั้นตัวเราเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดอาตมาเลยพูดว่าคำว่าดีดีดีเนี่ยเป็นคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดในโลกเพราะการคิดดีพูดดีทำดีเริ่มที่ตัวเรานั่นเองนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ ในเมื่อโยมเข้ามาเข้าวัดฟังธรรมหิ้วปิ่นโตจูงมือบุตรฉุดมือหลานเข้ามาวัด ฟังธรรมเข้ามาวัดฟังเทศถามว่าเราได้อะไรกลับไปบ้าง เราเข้าถึงวัดหรือไม่ เราได้อะไรกลับไปบ้างจากที่วัด เพราะฉะนั้นพอโยมกลับบ้านปุ๊บวันนี้คนที่บ้านถามว่า ไปวัดวันนี้ได้อะไรกลับไปบ้างโยมก็บอกว่าได้อาหารที่เป็นมงคลหลังจากที่พระคุณเจ้าฉันเบ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้ว คนนู้นนำมาเผื่อคนนี้นำมาให้คนนั้นนำมาแจกได้อาหารที่เป็นมงคลอันนี้คือความอิ่มท้องอันนี้คือความสบายอกอันนี้คือความสบายใจ แต่เหนือสิ่งอื่นใดสัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทังปวงการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทังปวงคืออะไรโยม คือการพูดธรรมะเผยแผ่พระพุทธศาสนาประกาศศักดาในโลกใบนี้ว่า พุทธศาสนาของเราที่มีมา 2566 ปีแล้วเนี่ยเป็นคำที่สดใหม่อยู่เสมอ คำที่สดใหม่อยู่เสมอคืออะไรทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เนี่ยตั้งแต่เล็กจนโตอาตมาก็ได้ยินคำนี้เกิดมาเราหูได้ยินภาษาไทยปุ๊บสิ่งที่พูดปุ๊บสิ่งที่ได้ยินปุ๊บก็คือทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วทุกคนได้ยินหมดถามว่าคำคำนี้ล้าสมัยไหมไม่ล้าสมัยเลยโยมเห็นไหมสดใหม่เสมออยู่ทุกวันแล้วเราก็ยังพูดอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว เป็นคำที่ว่าสัพพะทานังธรรมทานังชินาติเราไปวัดเราฟังธรรมวันนี้ ฟังธรรมมา 4-5 นาทีแล้วได้อะไร ได้อะไรกลับไปฝากลูกกลับไปฝากหลานกลับไปฝากคนที่บ้านเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเข้าวัดให้ถึงวัดฟังธรรมให้ถึงธรรมฟังธรรมให้ถึงธรรมก็คือฟังธรรมแล้วเข้าใจธรรม แล้วนำธรรมะเหล่านั้นไปฝากเพื่อนที่อยู่ที่บ้านไปฝากลูกที่อยู่ที่บ้านไปสอนลูกที่อยู่ที่บ้านที่เขาเรียกว่าฟังธรรมเข้าถึงธรรมไปวัดก็ถึงวัดด้วยไม่ใช่ว่ามาวัดเสร็จแล้วพระสงฆ์องค์เจ้าฉันภัตตาหารเสร็จแล้วได้ภัตตาหารที่เหลืออาหารที่เป็นมงคลไปฝากลูกฝากหลานที่บ้านแต่ไม่ได้ธรรมะอะไรเลยได้แต่ความสบายอกสบายใจกับความอิ่มท้องกลับไป นี่ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลโยมแต่ถ้าน้อมนำคำที่พระสงฆ์องค์เจ้าแสดงพระธรรมเทศนาองค์แล้วองค์เล่านำไปฝากเพื่อนนำไปฝากบุคคลที่บ้านนี่ก็ถือว่าเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาที่ยิ่งขึ้นไปอีกนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยเพราะฉะนั้น สัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวง คำเดียวในโลกแล้วก็คำที่หยุดทำให้โลกต้องหยุด และมีบุรุษองค์เดียวในโลกที่พูดคำนี้แล้วโลกต้องหยุด เพราะธรรมะสอนให้คนเป็นคนดี ธรรมะทำให้คนเป็นคนดีธรรมะขัดเกลาให้คนเป็นคนดีด้วยการชี้แนะแนวทางบอกทางสว่างให้เขาปฏิบัติเพราะฉะนั้นสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานเนี่ย อาตมายกตัวอย่างให้โยมเห็นง่ายๆเลย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พูดกับองคุลีมาน องคุลิมานตะโกนเรียกร้องว่าหยุดก่อนสัมมณะโล้นหยุดก่อนสัมมณะโล้นเห็นไหมโยม องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าย้อนกลับหันหลังกลับไปพูด หันกลับไปพูดกับองคุลิมานว่าเราหยุดแล้ว แต่ท่านยังไม่หยุด เราหยุดแล้วแต่ท่านยังไม่หยุดนี่คือสัพพะทานัง ธรรมะทานังสัพพะทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทังปวงด้วยการพูดธรรมะให้องคุลีมานฟัง พอองคุลีมานฟังธรรมะเหล่านี้เสร็จแล้วกลับเนื้อกลับตัวกลับใจสำนึกในการกระทำผิดที่ผ่านมาแล้วบวชในพระพุทธศาสนาจนสำเร็จพระอรหันต์เพราะอะไรโยมเพราะคำพูดธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสสอนกับองคุลิมานั่นเองเพราะฉะนั้นโยม ก็เหมือนกันมาวัดแล้ว น้อมนำธรรมะที่ได้จากพระสงฆ์องค์เจ้าเทศไปสอนลูกสอนหลานที่บ้านให้เขาได้เข้าใจเพราะคนยุคใหม่ ไม่ค่อยเข้าวัดไม่ค่อยฟังธรรมไม่ชอบการฟังเทศเพราะอะไร เพราะว่าการเข้าวัดการฟังธรรมการฟังเทศเนี่ยคนยุคใหม่อาจจะบอกว่ามันเป็นสิ่งที่ล้าสมัย แต่เราคนยุคเก่าเนี่ยญาติโยมทั้งหลายที่เข้ามาในวัดเข้าฟังธรรมฟังเทศเป็นคนยุคเก่าเนี่ยพยายามที่จะดึงมือบุตรฉุดมือหลานให้เข้าวัดฟังธรรมให้สืบสานประเพณีอันดีงามให้รักษาประเพณีนี้เอาไว้เห็นไหมเพราะฉะนั้นเราทำอย่างไรก็ได้ให้เขาเข้าวัดให้เขาฟังธรรมให้เขาฟังเทศน์ให้เขาเชื่อในเรื่องของบุญเชื่อในเรื่องของบาปนี่คือสิ่งที่สำคัญและเป็นภาระของญาติโยมเลยนะ และเป็นภาระของญาติโยมด้วยอาตมาอยู่ที่อังกฤษนิยม อาตมาอยู่ที่อังกฤษไปเทศนาหลายหลายที่เลยไปแสดงพระธรรมเทศนาหลายหลายที่และไปเกือบทุกวัด ไปแสดงพระธรรมเทศนาแล้วอาตมาก็จะพูดและก็จะบอกกับโยมว่า ญาติโยมที่ไปถวายสังฆทาน สังฆทานคือทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระพุทธศาสนาวันนี้ก็เช่นเดียวกันโยมก็มาถวายสังฆทานเป็นทานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระพุทธศาสนา ญาติโยมหลายๆท่านก็ถือสังฆทานครบรอบวันเกิดครบรอบพ่อตายครบรอบแม่ตายแม้แต่ครบรอบน้องหมาตายโยมก็ยังไปถวายสังฆทานใช่ไหม วันเกิดน้องหมาครบ3 ปีเมื่อวานโยมลงเฟซวันเกิดน้องหมาครบ3 ปีก็ยังไปถวายสังฆทาน เพราะฉะนั้นการถวายสังฆทานเนี่ยโยมไปถวายที่วัดไหนก็แล้วแต่นะอาตมาพูดไว้ตรงนี้เลยว่าถ้าโยมไปถวายสังฆทานที่วัดไหนก็แล้วแต่นิมนต์พระคุณเจ้านิมนต์พระคุณท่านนิมนต์ครูบาอาจารย์ที่รับสังฆทานตรงนั้นพูดธรรมะสัก1 ถึง 2 นาที พูดให้โยมฟังพูดธรรมะสัก1 ถึง 2 นาทีแต่ถ้าท่านไม่พูดธรรมะเนี่ยโยมไปถวายสังฆทานขับรถมา3 ชั่วโมง ถวายสังฆทานเสร็จแล้วปุ๊บกรวดน้ำเสร็จแล้วลาก่อนนะครับพระคุณท่านเครื่องรถยังไม่ทันหายร้อนเลย เครื่องรถยังไม่ทันหายร้อนเลยกลับบ้านซะแล้วเห็นไหมพระคุณท่านยังไม่ได้พูดธรรมะเพราะฉะนั้นอาตมาพูดไว้ที่ประเทศอังกฤษนะโยมว่าถ้าโยมเนี่ยไปถวายสังฆทานและพระสงฆ์องค์เจ้าไม่พูดธรรมะให้ฟังเนี่ยต่อไปไม่ต้องไปถวายที่องค์นั้นนะพระองค์นั้นพูดธรรมะไม่เป็นอาตมาบอกนี้เพราะการพูดธรรมะเนี่ยเป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาทางตรง เป็นการสอนให้โยมได้เข้าใจในเรื่องของการถวายสังฆทานพอโยมถวายสังฆทานเสร็จแล้วกลับบ้านเพื่อนบ้านถามว่า เธอไปถวายสังฆทานที่วัดได้อะไรบ้างอ่ะ พระพูดอะไรบ้างเปล่าฉันไปถวายสังฆทานเสร็จแล้วกรวดน้ำเสร็จแล้วกลับเลย ขับรถไป3 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไรที่เรานิมนต์พระคุณท่านพูดธรรมะสัก 1-2 นาทีเราก็จะได้ธรรมะนั้นเลยไปบอกเพื่อนบ้านว่าวันนี้มาฟังพระธรรมเทศนาที่วัดไทยกรุงวอชิงตันดีซีอย่างน้อยก็ได้คำว่าดีดีดีคิดดีพูดดีทำดีนี่ก็เป็นการเผยแผ่พระพุทธศาสนาเป็นการรักษาไว้ซึ่ง พระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาแล้วใช่ไหมโยมเพราะฉะนั้นเข้าวัดให้ถึงวัดฟังธรรมให้ถึงธรรมฟังธรรมแล้วให้เข้าใจธรรมนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้น การแสดงพระธรรมเทศนามาเนี่ย คิดว่าสมควรแก่กาลเวลานะโยมนะ สัพพทานังธรรมทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงธรรมะเป็นทานคืออะไรธรรมะคือการ พูดในสิ่งที่ดีพูดในสิ่งที่เป็นกุศลพูดในสิ่งที่เป็นมงคล นี่แล้วก็ชักชวนผู้อื่นให้พูดในสิ่งที่ดีให้พูดในสิ่งที่เป็นกุศลให้พูดในสิ่งที่เป็นมงคล หลายหลายคนก็ถามอาตมาว่าท่านมหาชอบพรรคไหน เป็นคำถามแรกเลยนะตอนนี้ ท่านมหาชอบพรรคไหน วกเข้าเรื่องการเมืองเลยโยม การเมืองโยมบอกให้มันอาตมาบอกชอบพักสักครู่โยม ถูกไหมพักสักครู่ไปต่อไม่ได้เลยทีนี้เพราะฉะนั้นคำว่าพักสักครู่เนี่ยหยุดทุกสิ่งทุกอย่างไว้เลยนะไปต่อไม่ได้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นถ้าใครชวนโยมพูดก็บอกพักสักครู่ชอบดีที่สุดนี่คือสิ่งที่สำคัญที่สุดเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้เป็นข้อคิดโยมมาวัดถ้ากลับไปถึงบ้าน ลูกถามเพื่อนบ้านถามก็บอกได้ว่าได้ธรรมะทาสัพพะทานังธรรมะทานังชินาติการให้ธรรมะเป็นฐานย่อมชนะการให้ทั้งปวงนี่คือสิ่งที่สำคัญแล้วคำว่าดีดีดีลองเอาไปใช้ดูนะโยมนะเป็นประโยชน์หรือเปล่าคุณผู้ชายก็ถ้าภรรยาด่าก็ชี้หน้ากลับไปเลยดีดีดี ดูที่ว่าภรรยาจะด่าต่อไหม สามีก็เหมือน ใช่ไหม โยมภรรยาก็เหมือนกันถ้าสามีด่าชี้หน้ากลับไปว่าดีดีดีดูที่ว่าจะด่าต่อไป คำนี้เป็นมงคลนะโยมนะเพราะฉะนั้นวันนี้ฝากไว้เป็นข้อคิดโอกาสที่ดีอาตมาได้มาแสดงพระธรรมเทศนาได้โอกาสจากครูบาอาจารย์แล้วก็ได้มา พบปะพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้ศาสนธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระบรมศาสดาและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพระธรรมเทศนากันนี้ถึงจะไม่เป็นประโยชน์ ถึงเป็นประโยชน์ไม่มากก็ไม่น้อยจนเกินไปให้โยมได้เป็นข้อคิดกลับไปฝากลูกกลับไปฝากหลานกลับไปฝากบุคคลที่บ้านว่าได้ฟังธรรมแล้วเข้าใจธรรม มาวัดแล้วเข้าถึงวัดได้น้อมนำธรรมะกลับไปได้เผยแผ่นี่ก็ถือว่าสิ่งที่เป็นมงคลที่สุดแล้ววันนี้การแสดงพระธรรมเทศนามาก็คิดว่าสมควรแก่กาลเวลา ขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ และบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญให้เป็นไปในวันนี้ จงมารวมกันเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะปัจจัย เป็นพรคุ้มครองให้ท่านทั้งหลายจงมีแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป ในร่มธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หากท่านทั้งหลายประสงค์จำนงหมายสิ่งใดที่เป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรมแล้วขอความประสงค์นั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จตามมโนรสมุ่งมา่ปรารถนาจงทุกท่านทุกผู้ทุกคนเทอญ